อะ ทุกอย่างประหยัดนะ ทุกอย่าง save เหรอ อ่า โอ้ อย่างว่าแหละนะ นี่ป้าป้า draai aan de kant ป้าป้า draai achter เปิดแสงแล้วแต่เปิดแบบแสงอ่อนๆ แบบไม่มีเสียงดนตรี ไม่ถึงกับอลังการ แต่ก็ยังไม่ถึงหกโมงนะคะทุกคน อ่า เห็นไหมด้านนู้นเขียวๆ เป็นเงาเงา
Yeah.
เนี่ย misschien นกสแตรกฮะ
Maar ik kan... Oh.
Maak alsjeblieft มันมืดลงแล้วมันอาจนี่นี่นะ
Dat is hetzelfde effect van daarnet.
อ่าป้าป้าไปไหน อ่า <laughs> ไหนพระเยซูอยู่ ไหน
Het zijn negentig dieren.
พระเยซูคลอดยัง
Het zijn negentig dieren.
พระเยซูคลอดในฟาร์มนะคะ ฟาร์มแกะฟาร์มแกะ อ่า ฝนโปรยๆ เอาจริงเขาเปิดแค่นี้จริงเหรอ มาชมไฟกลางเมือง Brussel นะคะพี่น้องขา แต่ว่าลองมาดูกันเพราะมันเพิ่งจะสี่โมงครึ่งเองเนาะ เพราะปกติ เขาจะเปิดไฟเป็นชุดๆเป็นรอบๆที่เป็นดนตรี ป้าป้า begin hoe laat voor de lichtje ฮะ อ่า เขาบอกว่าปีนี้เขาเปิดเปล่าว่างั้น เพราะเหมือนกับ อ่า รถไถเห็นไหม รถไถแท้ๆปกติมันเป็นเพลงดิสโก้เลยนะ เขายังไม่เปิดเลยอะ ปีนี้เป็นเพลงเยอะแต่ว่านะ แต่ก็ยังมามีขบวนปกตินะคะ อ้าว จะเปิดสีอ่อนๆ แต่ถ้ามืดไปมันเขาก็จะแจ่มกว่านี้เนาะ มาดูกันพี่น้องคะ อันนี้คือ Brussel นะคะ กลางเมือง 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 ลานกลางเมือง ตลาดคริสต์มาสใหญ่ก็จะยาวลงไปนู่น มาชมบรรยากาศกันจ้า ฝนก็ปล่อยๆเด้อพี่น้องเอ้ย อ่า ฝนโปรยๆ <laughs> อันนี้คนแน่นหนา นี่ Ik dacht heb wel mensen wachten staan เห็นปะ อ่า นี่ Dat live อะ <laughs> เออ คิดว่าน่าจะมีนะ เพราะคนรอเนี่ยเนี่ย พอใกล้ถึงเวลาปั๊บอ่ะ เขาจะมายืนนิ่งอยู่กันตรงนี้
dertien minuten begint de Big Show.
ยะ โอเค
Je kan dat zien, want dat zit op dat ding.
อ่า เขาบอกอีกสิบสามนาที เอามาอยู่ไปด้วยกันเลยนะคะ
dertien en dertig seconden.
อ่า สิบสามนาที อายะวาดุมนี่
dertien.
เห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวไม่งั้นหนูเข้ามาไม่ ได้นะ
Misschien is dat drie.
คนกำลังเข้ามาในลาน แน่น
Dat is drie, ja. Dat is drie minuten.
อีก อีกสิบสามนาที
Nog drie minuten en twintig, twintig seconden.
ฮะ Nog drie minuten
Kunnen we gaan nu? Want ik wil dit.
นี่นี่นี่ นี่มาม่าอยากดู
Waarom moest ik het zeggen?
ลูก อีก
Ja, sorry, deze vrouw wil extra.
dertien of drie minuten
Drie.
อ่ะอีกสามนาทีสามนาที กว่าๆเอ้ย
Ja, sorry, maar deze vrouw moet dat zien. Waarom moet je het niet tegen mij zeggen? Dat is jouw vrouw.
Alsjeblieft ถ้าเป็นเพลงอังกฤษนะคะยายจ๋าจะปิดเสียงทางนี้
Kunnen we na...
เนาะ
Maar kunnen we na dit naar McDonald's?
Ja, we gedaan die met de liedje en dan we stap pas van de markt.
Dank u. Dank u. Dank u.
เบื้องหน้าดิ
Want ik ben koud, mijn kont gaat afkomen.
บอกเลยใจเย็นๆลูกมาม่าอยากดูสวยๆเออสามนาที
En ik ben nog honger. Oh, dat kan ik zien, want jij bent niet.
โอ้ลูกชายหมาม่าเอาใจหมาม่าหน่อยหมาม่าอยาก happy กับ you อ่ะอืม
Ik kan een Happy Meal pakken.
โอ้ย
Ik kan een Happy Meal, een kindermeal pakken.
Wat zeg je? Wat zeg je?
Ja, ik kan een Happy Meal pakken.
ใช้ให้ฝรั่งถือ ไลน์ทาง
Dat is het enige ding dat me, dat is het enige ding dat me happy kan maken.
เฟซบุ๊กให้นะ
Happy Meal.
โอ้
Mm, nee, nee, nee.
ลูกชายอย่าอ้อน
Maar papa.
อีกสองนาทีสองนาที
Ik ga slapen.
สิบวินาทีนะคะถ้าเกิดว่าด้านนี้มีเสียงเป็นเพลงเนาะ
Nee, ik kan letterlijk slapen.
หนูมาแล้วสายไหม สายไหม
Oké, okay, non.
สวัสดีครับ สายไหมอายุสิบขวบมักซิมสิบสองขวบครับ
Uh,
อะแต่มักซิมนี่โอ้โหน้องไอซ์หนูดูหน้าดินี่เออ <laughs> อ่ะป๊าป๊าอยู่ทางนี้เหลืออยู่อีกหนึ่งนาทีกว่าๆถ้าเป็นเพลงดิสโก้เป็นเพลงแบบอังกฤษยายจ๋าจะปิดเสียงนะ
oh,
คะ
één minuut dertig. Wat? één minuut vijftien of twee minuten?
ดูแต่ภาพเอาเนาะจะได้ดูภาพสวยงาม จะได้ดูภาพสวยงามนะคะ
Eén minuut, mama.
ยะยะยะหนึ่งนาที
Eén minuut.
กว่าๆยะโอเค
Dan kunnen we weg van hier zijn.
ถ้าไฟจบแล้วเราก็เดินปัสกันลูกเพราะตอนนี้คนกำลังเข้ามาในลานนะคะ
Nee, pas op achter jou.
คนกำลังเข้ามาในลานแน่นเปียเลยเห็นนะอ่าเขาจะเตรียมพร้อมเข้ามายืนแล้ว ถ้าเราออกไปเราไม่มีสิทธิ์ ขยับไม่มีสิทธิ์เข้ามาแล้ว
Ja, als niet mensen dat ik klein ben.
นะ ระวังกระเป๋ากันเด้อพี่น้องค่ะ มิสเยอะนะเมืองนอกได้ก็ได้ <laughs> มิส
Ja, dat is jouw vrouw.
มิสล้วงกระเป๋า ปีไหนอะยายจ๋ามากันเนาะมาเจอพี่ๆคนไทย tourist กัน
Nog een paar seconden.
กลุ่มใหญ่เลยนะจะนอน อย่ารีบนอนลูกชมก่อน ลูกชายหล่อครับลูกชายหล่อแต่งี่เง่า
Boeit me niet, man.
อะ ลูกชายหล่อแต่งี่เง่าฝนปล่อยๆด้วยล่ะอ่ะทางนี้ลูกชายอย่างนี้ไม่มีใครเกินอ่ะ ยิ่งโตยิ่งยากอนับถอยหลังแล้ว
Oh, ik zie het niks.
นี่เริ่มติดแล้วนะ
dertig seconden. We zijn echt vol met licht te gaan.
อ่าฮะ
Waarom voelt het alsof we, alsof we in Disney zijn?
อืมปะปาใจอันดีกันโอ้มา
Waarom voelt het alsof we in Disney zijn?
อืม
Oh my god, dat is een regenboog.
โอ้ หนึ่งนาทีนับหนึ่งถอยหลังแล้ว
Daar een camera.
สิบห้าวิ สิบสองวิ
Waar is dat kleine licht aan de camera?
ป๊าป๊าจะตรายมวยอ่ะลัง สาม
Maar waarom voelt
อ่า มาชมสวยงามไปพร้อมกันพี่น้องคะ อ่า สี่ สาม สอง หนึ่ง
Happy New Year.
อู้ยเพลงจะรอดไหมอ่ะ ทางพี่ยูยายจ๋าขอปิดเสียงนะคะ มันเป็นเสียงโรงหนังซีรีมาบอกจบเลยแหละ เอาจริงนะอยากให้สัมผัสด้วยเหลือเกิน เสียงอลังการ จริงๆแล้วอยากให้สัมผัสเสียงเลยแหละ
Maar kun je mond dicht houden?
ค่ะ ให้ภาพบรรยายเด้อพี่น้องขายายจ๋าปิดเสียงนะคะ ทางพี่ยู ฟังเสียงเพลง